สวัสดีครับก็กลับมาพบกับวิดีโอนะครับที่จะมาแนะนำทิปและก็เทคนิคการใช้งานคอมพิวเตอร์ในชีวิตประจำวันกันนะครับ ซึ่งทางช่องของเรานะครับจะได้นำเอาคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับเกี่ยวกับการใช้งานคอมพิวเตอร์มาฝากท่านเป็นประจำ สำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการ ตั้งค่าหน้ากระดาษนะครับ เวลาพิมพ์นะครับใน EXCEL ทำยังไงนะครับ เผื่อบางท่านอาจจะลืมตั้งค่านะครับแล้วก็เวลาจะพิมพ์ ข้อความนะครับหรือ ข้อความที่มีนะครับใน EXCEL ทำยังไงนะครับ เวลาเราจะพิมพ์งานนะครับ ก็ไปดูวิธีทำกันเลยนะครับ ซึ่งเวลาจะพิมพ์งานนะครับ เราก็จะใช้ตรงนี้นะครับนะมาที่เมนูไฟล์นะครับ แล้วก็ไปเลือก พิมพ์ตัวนี้นะครับนะพิมพ์ เมื่อเข้ามาสู่หน้าการพิมพ์นะครับ ตัว EXCEL ก็จะมีตัวให้เราตั้งค่าหน้ากระดาษอยู่ด้านล่างนะครับ ตัวแรกก็จะเป็นการ ปุ่มนี้ก็จะเป็นปุ่มปุ่มพิมพ์นะครับปุ่มพิมพ์ พิมพ์งานนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่ม สำหรับ เพิ่ม จำนวนสำเนาว่าเราจะพิมพ์กี่ชุดกี่ชุดนะครับ ตัวนี้ก็เลือกเครื่องพิมพ์นะครับ ก็สามารถที่จะเลือกได้นะครับ ตรงตั้งค่าหน้ากระดาษนะครับ ก็จะเลือกตรงนี้นะครับ พิมพ์แผ่นงานที่ใช้อยู่จากหน้าไหนถึงหน้าไหนนะครับ เราสามารถที่จะเลือกพิมพ์ได้นะครับโดยการใส่หน้าเข้าไปนะครับ เลือกการพิมพ์แบบสองด้านนะครับ หรือพิมพ์แบบด้านเดียวนะครับ ท่านสามารถที่จะเลือกได้นะครับ ตัวนี้นะครับ การจัดเรียงจะพิมพ์แบบไหนนะครับนะ ตอนนี้เขาจะจัดเรียงแบบ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หมายความว่าเวลาพิมพ์ออกไปนะมันจะพิมพ์หน้า หนึ่ง สอง สาม แล้วก็พิมพ์ถ้าถ้าเอกสารเรามีสามชุดก็จะพิมพ์หน้า หนึ่ง หน้า สอง หน้า สาม ไปนะครับ แล้วก็พิมพ์ใหม่เป็น หนึ่ง สอง สาม พิมพ์ใหม่เป็น หนึ่ง สอง สาม อีกนะครับ แต่ถ้าเรา พิมพ์อีกแบบหนึ่งก็คือไม่เรียงทีละชุดนะ ถ้าเราใส่ตัวนี้เป็นสำเนาสามนะครับ มันก็จะพิมพ์หน้าหนึ่งออกมา สาม สามแผ่น แล้วก็หน้าสอง สามแผ่น หน้าสาม สามแผ่น ไม่เรียงไม่เรียงให้นะครับ การตั้งค่าหน้ากระดาษนะครับ ก็จะมีตรงนี้นะครับนะการวางแนวนะครับนะท่านก็เลือกเป็นแนวตั้งแนวนอนได้นะครับนะถ้าเป็นแนวนอน กดเป็นแนวตั้งก็ได้นะครับ ขนาดกระดาษนะครับ ท่านดูแล้วเออกระดาษ เอ สี่ มันอาจจะไม่พอนะครับ ท่านอาจจะตั้งเป็น ริมมันยาวขึ้นมาอีกนะครับนะอันนี้ก็เป็น letter นะครับนะกระดาษแบบ letter กระดาษแบบ legal นะครับนะก็จะเป็นยาวขึ้นมาอีกนะครับนะขึ้นมาอีก ระยะขอบนะครับนะท่านก็สามารถที่จะตั้งได้นะครับนะตั้งเป็นแบบ กำหนดเองนะครับก็ตั้งได้นะครับ หรือแบบปกตินะมันก็จะกำหนดให้นะครับหรือแบบ แคบเนี่ย ตัวนี้ก็จะปรับเปลี่ยนไปตามที่เราต้องการนะครับ หรือแบบ กว้างเนี่ยนะครับก็จะเปลี่ยนไปตามต้องการนะครับ ตรงไม่มีสัดส่วนนี่ผมไม่ค่อยได้ใช้นะครับนะ ลองลองเล่นดูก็ได้นะครับนะท่านลองเล่นเล่นดูก็ได้นะครับจัดให้พอดีหนึ่งหน้านะครับเนี่ยนะครับข้อมูลทั้งหมดก็จะถูกบีบเข้าไปนะ ตอนนี้ก็สัดส่วนเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยนะครับ นอกจากนี้นะครับใน Excel เรายังสามารถที่จะปรับ เลื่อน เซลล์นะครับเลื่อนคอลัมน์ได้นะครับตรงนี้นะครับ ปกติถ้าไม่เจอนะครับนะไม่เจอขีด เส้นลักษณะนี้นะครับท่านติ๊กตัวนี้นะครับปกติเวลาพิมพ์มันจะมองไม่เห็นนะครับแต่ถ้าเราคลิกตัวนี้ลงไปนะครับนะดูในมุมมองที่มัน โชว์ ขอบเขตของคอลัมน์หรือคอลัมน์ตัวนี้ เราก็สามารถที่จะปรับ ตรงนี้ได้นะครับอาจจะ อาจจะดูแล้วว่าไอ้ตัวนี้ มันเล็กไปมันตัวหนังสือมันบีบเงี้ย เราก็สามารถที่จะจัดตรงนี้นะครับนะ จัดตรงนี้นะครับเอาตรงนี้เล็กลงนะตัวนี้เล็กลงก็ได้นะครับตัวนี้มันช่องมันใหญ่ไปนะครับก็ อาจจะเอาแค่นี้นะครับปรับได้นะครับนะ เมื่อปรับเสร็จนะครับนะท่านก็สามารถที่จะกดปุ่มพิมพ์ได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นทิปมาฝากสำหรับวันนี้นะครับในเรื่องของการตั้งค่าหน้ากระดาษ ก่อนพิมพ์ ใน Excel ทำยังไงนะครับก็ ลองเอาไปปรับใช้งานดูนะครับพบกันใหม่ครั้งหน้าอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่องเรานะครับเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆแล้วก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็โปรดกดแชร์เพื่อนๆได้เรียนรู้ไปด้วยกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ